โอ้ นายทำฉัน level up เลยทีเดียวเชียว Charlotte was defeated and let the grief cease นะฮะ ผ่านไปอีกหนึ่งฉากนะครับ ก็เป็นฉากต่อไปนะฮะ นี่เราจะเปลี่ยนตัวกันบ้างนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำนะฮะ นี่มาเลยอาเจ๊ ฉันรอนายอยู่แล้วเจ๊ นะฮะ ผมกำลังหาด่านพิเศษที่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ อยากเล่นด่านฆ่าคิวเบนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ แต่มันก็ไม่มีให้ผมเล่นนะฮะ เรื่องที่น่าเสียใจจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะฮะผม นะฮะ นายคือศัตรู นายไม่เหมือนกับมาเทพเลย นายเหมือนยมทูตมากกว่า แล้วทำไมนายถึงได้มีวงแหวนกามเทพข้างบนฮะ นายไปขโมยมาจากกามเทพใช่ไหม นายบอกฉันมา เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ทำไมฉันตีนายไม่โดน บั๊กเหรอ ไหน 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 หนีไปไหน เอาแน่ นายไม่ทางรอดจากหอกซากุระไปได้หรอกนะ เพราะนี่คือหอกที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี อ้าย เวียง นี่ไงล่ะ หอกฉันมันโค้งงอได้ด้วยนะ มันไม่ใช่หอกธรรมดา เพราะมันคือหอกของสาวน้อยเวทมนต์ยังไงล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วฉันไม่ใช้คาถา ทำไมฉันถึงใช้หอก หรือดาบ หรือปืน แถมฉันไม่มีเวทมนต์สักกระบด แล้วฉันจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ได้ยังไง ฉันเป็นสาวน้อย <coughs> ฉันเป็นสาวน้อยนักตีหอกนะเซ่ ฉันไม่ใช่สาวน้อยเวทมนต์หรอก นี่ เจอท่า สปีดเจ็ต สปีดแบ็กหน่อยเป็นไงล่ะ หมุนตัวเตะเห็นไหมล่ะ ไหน ไหน น้อยแน่ ไอ้ลูกพี่ ไหน ไหนคือลูกพี่ของเจ้ากามเทพตัวนั้น พวกนั้นใช่ไหม ฮะ นายไม่ใช่กามเทพ นายเป็นได้แค่กามเทพเท่านั้นแหละ นายพยายามจะฆ่าสาวน้อยเวทมนต์ เพื่อสนองตัณหาของนาย โอ้ นั่นมันม้าหมุนนี่ ฉันอยากนั่งเล่นม้าหมุนจริงๆเลย โอ้ ทำไมเนี่ย คุณภาพพื้นไม่ค่อยดีเลยนะ ต้องไปฟ้อง ต้องไปฟ้อง ฟ้องที่ไหนวะ พื้นไม่ได้คุณภาพ ฟ้องที่ไหนนะผมลืม เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันไม่ฟ้องก็ได้ ฉันเป็นศาลเตี้ย ฉันจะฟันพวกนายให้กระจุยกระจายไปเลย โดยหอกอันศักดิ์สิทธิ์นี่แหละนะ โอ้ย นายเอาทีวีมา รู้ไหมว่าทีวี โอ้ย เจ็บ รู้ไหมว่าทีวีเดี๋ยวนี้มันแพง นายจะเอามาโยนเล่นไม่ได้นะ ถึงจะเป็นจอ CRT เมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ตาม นายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอามาโยนเล่นแบบนี้ เพราะ มันเปลืองทรัพยากรธรรมชาติ แถมดูนั่นสิ โอ้ย ฉันตก ฉันตก โอ้ย โอ้โห บ่นมากตกเลย ไม่เป็นไร ฉันเกิดใหม่ได้ เพราะฉันยังมี soul limit อยู่ ตายซะมึง นี่ ผมพูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อ จอ CRT จอ CRT ถือเป็นจอ 10 ปีที่แล้ว แล้วดูนั่นสิ มันไม่มีแผ่นประหยัดไฟเบอร์ 5 นายเอามาใช้แบบนี้มันผิดนะ นายจะไม่ช่วยชาติประหยัดไฟเลยหรือไง รู้ไหมว่าสถานการณ์ตอนนี้โลกเราเป็นยังไง มันร้อนจนน้ำท่วมไปหมดแล้วเห็นไหม โอ้ยนี่เห็นไหมพื้นก็ไม่ได้คุณภาพ ชาที่นี้มันอะไรกันเนี่ย สงสัยต้องจ้างสถาปนิกมาออกแบบใหม่ซะแล้วล่ะนายจะมาลุมฉันกันละไม่มีทาง No way station นะ ฉันตะบัดทีนึงนายก็กลายเป็นโกโก้ครันช์ไปหมดแล้ว กระเด็นกระดอนไปซะมึงพวกมึงน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วงอ้ายล่วงอีกแล้ว โอ้ยล่วงบ่อยๆ soul limit จะหมดเอา จะไม่ประมาทต่อไป จะไม่ประมาท ไหนพวกนายนี่นี่นะเจอท่า speed back หน่อยเป็นไง ผ่านแดนแล้วผ่านแดนแล้วผ่านแดนแล้ว โอ้ นี่คือซากทีวีงั้นแล้วเนี่ย ซากทีวีอุ้ยไฟช็อตด้วยไฟช็อตด้วยนายรู้ไหมว่าเปิดทีวีทิ้งไว้นี่มันเปลืองขนาดไหนแล้วนี่ตั้งกี่ร้อยเครื่องมันเปลืองไฟนะโว้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บโอ้ยโอ้ยไม่ soul gem ของฉันมันเริ่มดำแล้ว เฮ้ยถ้าฉันไม่ไปถึงตัวแม่มดในเร็ววันโอ้ยอูจะตายละ ฉันจะต้องตายแน่ๆน้อยแน่นาย ทีวีไม่ได้มีไว้ปล่อยสายฟ้าโว้ย ไม่นะนี่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะต่อต้านการใช้ทีวีแบบผิดวิธีอุ้ยโดนช็อตโดนช็อตฉันโดนช็อต ทำไม่ตายอุ้ยใช้พลาดโอ้ยตายเลยแงะแงะนี่ฮะถ้าเราตายนะฮะเราจะยังไม่ตายทันทีนะฮะ นี่ครับ soul limit ลดหวบเลยนะฮะเหลือ 8,200 นะฮะผมจะรอดไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ตายก็รอดสองอย่างนี้แล้ววะ ก่อนอื่นฉันจะฆ่าพวกนายและฉันจะไปจัดการกับยายแม่มดนั่นโอ้ยโดนช็อต soul gem ดำปีแล้ว นายคือแม่มดสินะโอ้จอคอมพิวเตอร์เสียด้วยแต่มันเก่าเกินไปแล้วนายชื่ออะไรคริส ซิคริตอะไรเนี่ยนายชื่ออ่านยากชิบหายเลยโอเคฉันจะไม่จำชื่อนายฉันจะไม่จำฉันจะฆ่านาย ฆ่าไปเลย โอ้นายมีทีวีเยอะนั่นเนี่ยไม่นะโอ้ยนายใช้ประโยชน์จากการฟาดที่รุนแรงของฉัน นายเอาลูกน้องเอานายออกมาเต็มเลยอะไรเนี่ยอะไรเอ่ยโอ้ยโดนไฟช็อตโอ้ยโอ้ยฉันโดนไฟช็อตโอ้ยเฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บจ้ะมันเจ็บมาก โอ้ยโอ้ยจะตายละ รอรีก่อนรอรีเลือดก่อน โอ้โห โอ้ยโอ้ยเอ็งเป็นซีอุดหรือไงพาอยู่นั่นแหละ รอรีเลือดก่อนเลือดเหลือ 6,000 โอ้ยเกือบจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมไม่เป็นไรนายใกล้จะตายแล้วถึงนายจะเลเวล23แต่ฉันเลเวล21นะนี่นะระหว่าง NP ระหว่างบอสกับผู้เล่นใครจะเก่งกว่ากันเอาไป1ดอกกลายเป็นโกโก้ครันช์ซะเถอะมึง soul gem ฉัน ดำปิดปีเลย กริซิตมา Soul Gem ฉันมันขุ่นมัวมันดำมากจน จะพังอยู่แล้ว ฉัน level up เป็นเลเวล22แล้ว